เนี่ย ดันขาสั้น
ครับเชิญครับ
นั่นนี้ก็จะ หนังได้ยินเสียงหนังจะ ไม่ว่าใช้
สามร้อยกิโล นี่แหละ ครับ ได้ ก็ไปทางบอก
วันไหน
ไม่รู้อยู่ในไลน์
ไปวันนี้แล้ว
เอาไหมจ๊ะ
ให้ดูเลยว่าเงินเดือนผมติดลบ เพราะต้องส่ง หาเงินจากไก่โบงเนี่ย ไปส่งให้กับ เจ้าที่การเงินสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านเนี่ยหัก ให้พอหักกับทส หักสหกรณ์ และส่วนอื่นที่ผมต้องต้องใช้จากในครอบครัวอีก ก็ยังยังเห็นเห็นเห็นที่ที่ทางเข้านะผมก็จะปลูก ผักมาแล้วมาไว้กินในบ้านก็ยังรู้ว่าเออความพอเพียงให้ให้พออยู่พอกินถึงเราจะมีตังค์แต่เรามี ไม่มีในใจอยู่แล้วผมเป็นตำรวจเนี่ย ผมกินแต่เบี้ยเลี้ยง ไม่เคยเป็นตำรวจนอกรีต และส่วนหนึ่งนี่ผมทำงานเนี่ย ผมต้องทำให้ดีที่สุด ทุกทุกหน้าที่นะครับไม่ได้ทำหลายหน้าที่ ทำอะไรก็ได้ที่ว่าเรารักทำให้ดีที่สุด และที่สำคัญเป็นตำรวจ ก็คือประชาชนคนหนึ่งเดี๋ยวผมก็เกษียณไปผมก็เป็นนายกร
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราจะเน้นใส่ด้านในของตัวไก่ค่ะ
ทำไงนะพี่ต้องใช้ขอเกี่ยวเนาะแล้วเอาไป
แขวนลวกไก่อ่าอ่า อ่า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 ลวด
หลักลายที่สันติสุขปัวนั่นนะ
หนักอะไร